โรงพยาบาลระยองเสนอ เชื้อดื้อยาภัยร้ายในโรงพยาบาล เชื้อดื้อยาเป็นเชื้อโรคที่เกิดจากการใช้ยาปฏิชีวนะที่เคยใช้ได้ผลในการรักษาเชื้อชนิดนั้นมาก่อน และเชื้อเกิดการดื้อยาเกิดขึ้น ซึ่งสามารถพบได้โดยทั่วไปทั้งบนพื้น ในน้ำ หรือแม้แต่ผิวหนังของคนเรา เชื้อชนิดนี้จะมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นาน ซึ่งหากเข้าสู่ร่างกายจะส่งผลให้คนผู้นั้นเกิดอาการเจ็บป่วยตามมาได้ รู้หรือยัง เรามีแนวทางปฏิบัติในการป้องกันการติดเชื้อและการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยา โดยใช้ Chippy Bundle ซึ่งประกอบไปด้วย S Single เป็นการแยกของใช้ ไม่ใช้ของร่วมกัน เช่น กะละมังเช็ดตัว เครื่องมอนิเตอร์สัญญาณชีพต่างๆ และของใช้ส่วนตัวของผู้ป่วย โดยแบ่งแยกสัดส่วนไว้อย่างชัดเจน ไม่ใช้ปะปนร่วมกัน H Hand Hygiene เป็นการล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังให้การพยาบาลกับผู้ป่วย รวมถึงก่อนและหลังการสัมผัสสิ่งแวดล้อมรอบๆเตียงของผู้ป่วย โดยการล้างมือจะใช้เป็นน้ำยาในการล้างมือและ 2% คลอเฮกซิดีน โดยการล้างมือจะประกอบไปด้วย 6 ขั้นตอน ได้แก่ ฝ่า หลัง ปลาย หัว ลาย ข้อ ซึ่งหมายถึงท่าที่ 1 คือการนำฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่ 2 เป็นการถูบริเวณหลังมือ 3. การนำปลายนิ้วมือมาถูกัน และ 4 เป็นการถูบริเวณหัวแม่มือทั้งสองข้าง 5. เป็นการนำปลายเล็บมาถูบริเวณลายนิ้วมือ และข้อ 6 ข้อสุดท้าย เป็นการถูบริเวณข้อมือ หลังจากนั้นให้ทำการล้างน้ำออก และใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง I Isolation หมายถึงการแยกห้องของผู้ป่วย แยกอุปกรณ์ของใช้ และอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ในผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อดื้อยาไว้อย่างเป็นสัดส่วนชัดเจน P Personal Protective Equipment หรือ PPE เป็นอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ใช้ในการสวมใส่เพื่อลดการสัมผัสกับเชื้อแบคทีเรียภายในสถานที่ทำงาน หรือในกรณีที่จะเข้าทำหัตถการกับผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อดื้อยาภายในห้องแยก P Promotion เป็นการสื่อสารการรับส่งเวรระหว่างทีมพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อดื้อยาและข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ E Environment เป็นการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เช่น การเช็ดเตียงของผู้ป่วย รวมถึงการทำความสะอาดภายในห้องแยก และการเช็ดควอแดนต์และของใช้ต่างๆของผู้ป่วย เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและไม่ตกเป็นเหยื่อของเชื้อตัวร้าย ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลระยอง